มันจังซั่นล่ะมัน ให้มันได้ถ้าทายจังซี่ ขาสิสั่น
ใจอยู่
งั้นขึ้นเนี่ย
จะสูงเขาเบิ่งเอา
มิเกล
เอาเบิ้งดูบัตร ของแท้เขามาแล้ว
เข้าใจเขาว่า
เวลากดเบาๆหน่อยอย่ากดแรงดิ
พี่โดป่ะนี่
เออ
บรรยาย
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ ตอนนี้
งานฤดูหนาว แม่แตง
ครับผม
เมืองแกนครับเมืองแกน
ยางมายางมา
สวย ดอกลาเวนเดอร์
นัดน้อยได้เข้ามาครับนัดน้อยครับ นัดน้อยครับว่าไงครับ
เบรก
วางได้ผ่านนัดน้อยผ่าน อ้วนไปยืนยังอยู่นั่น
ตอนลิ้นผีปากตัวนึงเหตุการณ์เกิดขึ้นคนละเทือแม่บอกคำสั่งว่าละคนละเทือ มันเป็นอย่างเท่ากับเป็น สองเทือ แล้วเรามีห้างมันเลย
บอ
อะไรครับแบงค์ครับ
เดี๋ยว7-8 โลได้อยู่ ฝนแดดนี่
นี่มาถ่ายกูนี่แบงค์
เนื้อรูปนี่แบบรอครับ
นี่ถ่ายรูปนี่กูเก๊กโดนนั่น
นี่เด็
หนึ่ง สองสาม
ไปแล้วครับเจ๊ ไปแล้วด้วยยาย
ไปนั่น
รอเนาะ
มันแดดร้อนเกินไป
มิเกล ไปเลยบอกกูเอาเนื้อผมได้เลย
<laughs> เอาไป เอาตัวใหญ่มากเลย
เอายืนเหรอ มานั่ง
มายืน
ยืนมานั่ง
นั่ง
อย่านั่งก่อน
เดี๋ยวไปต่อคิว
ไปกินอะไรหน่อยไหมลุกมา ก่อน
ตั้งใจมา กลัวแล้วเหรอ กลัวอย่างได้เอามาสักอย่างก่อน
ก็ไฟท่าน ตีสีหน่อยเดียวบ่ได้อะ
ต้มมาต้ม ต้มมา
ไหน
มันเราไปจะลองน้อง
ลงได้อ่ะ
แก้วค่ะแก้วหนึ่งค่ะ
ขามันนั่นเนี่ย
แม่งัด เขื่อนแม่งัด
อยู่เขื่อนครับอยู่เขื่อน
เขื่อนแม่งัดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เก็บบรรยากาศ
ต้นเขาว่าปุ๋ยมันก็
ผลไม้บักโม่เขาก็เป็นโลละบักแพง
มันเปียกมันเปียกอันนี้ตัวเลย มันเปียก
ถ่ายหน่อยบิ๊กเนี่ยวิวทิวเขาเนี่ยลูกบ้านเราไม่มีให้ถ่ายเนี่ยถ่ายเก็บภาพไว้
แน่แน่แน่ แน่แน่
ว่าไง เหงื่อแต่ก่อนโยนลงน้ำ4 บาท5 บาท
บรรยากาศท้ายเขื่อนอำเภอแม่งัดครับ
มันขาดตั้งแต่ครับบ่ได้